ค่ะวันนี้เราก็จะมาแกงหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้ไว้แล้วเราก็ เอาน้ำออก แล้วก็มาต้มใหม่อีกรอบที่สองอันนี้ข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็คือข้าวที่เรา ตำข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วก็ใส่ใบยะนางแล้วนะคะตำผสมกันเราจะไม่คั้นใบยะนางเราจะตำใส่เลยนะคะเพราะว่าเรา อยากให้มันมีกากเราจะใส่ เห็ด เข็มทองแล้วก็ ใบ แมงลักกับชะอมด้วยอันนี้คือเราผสมน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเทลงหม้ออันนี้คือผู้ช่วย แล้วก็เทใส่ เอาน้ำใส่อีก ผสมน้ำเข้าไปอีก ผู้ช่วยเราก็ เป็นหวัดนะคะ ไม่รู้จะย้อยลงไปหรือเปล่า น้ำมูกจะไหลลงหรือเปล่าไม่รู้ ผสมแล้วก็เอาลงเลยค่ะเทลงไปในหม้อเลย กว่าจะได้ทำนะคะเมนูนี้ ไปหาหน่อไม้มาข้างบ้านเรานี่เองค่ะ เมนูเลาะบ้าน เมนูรอบบ้านนะคะ นี่นะคะ หน่อไม้นี่คือต้มหนึ่งน้ำแล้วก็เอาไป เทน้ำทิ้งแล้วค่อยมาเอาใหม่นะคะ คนจนกว่าข้าวมันจะสุกนะคะแล้วเราค่อยใส่เห็ด ไปอันนี้เราไม่ได้ใส่พริกนะคะเราจะทำให้ เด็กๆก่อน คนไปเรื่อยๆนะคะคน เพื่อไม่ให้ข้าวมันติดหม้อนะคะ พอเสร็จแล้วเราค่อยเอาเห็ดลง ให้มันสุกก่อนนะคะ ผู้ช่วยเราก็ทำดีมากเลยแผนกผู้ช่วยเราก็จะคนนะคะ เอาเห็ดเข็มทองโรยเลยค่ะเอาลงไปเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ซื้อมานะคะ เห็ดเข็มทอง ก็มีเห็ดเข็มทองนะคะ ที่เราซื้อ ส่วนอันอื่นเราไม่ได้ซื้อนะคะ อ๋อ มีน้ำปลาชูรสอะไรเงี้ย ก็ซื้ออยู่ เนาะ ทำให้มันสุกค่ะ ทีนี้ก็รอให้มันสุก อันนี้เราใช้หม้อหุงข้าวนะคะ เตาถ่านค่ะ ใช้ถ่าน เพราะว่า พ่อของ ออกัสเนี่ยเขา จะเผาถ่านนะคะ เราก็จะใช้ถ่าน ประหยัดอยู่นะคะ ถ่านเนี่ยใช้ได้ตลอด เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเห็ดให้เห็ดสุกแล้วเราค่อยเอาผักลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยปรุง ปรุงก่อน เอาปลาร้า เอาชูรส เอาน้ำปลาปรุงแล้วแต่เราชอบนะคะ ชอบแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะ เหมือนจะสุกแล้ว เหมือนเห็ดจะสุกแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าลง กว่าจะได้ทำเมนูนี้ก็ถือว่า เป็นเมนูที่ ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่หาหน่อไม้ หาใบยะนาง หาพริก หา ชะอม หาแมงลักนะคะ รอบบ้านเราเลย เราไม่ได้ไปซื้อ อันนี้ ส่วนเห็ดเนี่ยเราซื้อไว้ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วนะคะ เหมือนจะสุกแล้วเอาน้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ทีนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเกลือเราใส่ตอนต้มหน่อไม้แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่อีก โอเค น้ำปลาร้าสักทัพพีครึ่งนึงแล้วค่อยชิมนะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มเองนะคะ ยังไม่ได้เปิดขายนะคะ เพราะว่าเราก็ซื้อเขามาเหมือนกัน ใส่แล้วก็คน เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะ ถ้ามันโอเคแล้ว ก็กินได้เลย โอ้ อร่อยมากค่ะ ขอบอก ฝีมือ ช่วยกันทำนะคะ เป็นกิจกรรม ที่แบบช่วยกัน ทั้งบ้านนะคะ ช่วยกันหยิบ ช่วยกันจับ ช่วยกันคน ชิมละ ขาดอะไรเนี่ย ชิมด้วยกัน คนกิน ร้อนเป่าก่อนนะคะ เป่าเป่า